มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่สมัครงานเพียบนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาอย่างมากนะคะในโลกออนไลน์หลังจากที่ทาง Facebook ที่นี่นวนครได้มีผู้ใช้ Facebook โพสต์ภาพประชาชนจำนวนมากแห่กันไปสมัครงาน ที่บริษัทโรม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยในภาพจะเห็นได้ว่าผู้คนต่างยืนต่อแถวกันหลายคนนะคะ บรรยากาศการสมัครงานบริษัทโรมนะคะเช้านี้วันที่ 24 มีนาคม 64 เป็นรอบของผู้ชายครับเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาวุฒิม.6 ปวช สายตรง เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาวุฒิปวส เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา วุฒิม.3 ถึงม.6 กศน. ปริญญาตรีปริญญาโทสมัครสอบและสัมภาษณ์เลยค่ะ โดยหลังจากได้มีการโพสต์ภาพออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ ในขณะที่บางท่านเผยว่ามาสมัครตั้งแต่เช้า กว่าจะถึงคิวก็ตอนเที่ยงเลย กลายเป็นอีกหนึ่งภาพที่สะท้อนให้เห็นว่ายังคงมีผู้คนอีกมากมายที่ต้องการโอกาส ในการหางานทำนะคะ ทางทีมงานเองขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่นี่นวนครและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ